ครับวันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตสต๊อกรถตู้กันนะครับตู้นะครับของสาขา3สุวินทวงศ์นะครับจะมีหน้ายาวนะครับช่วงนี้จะเป็นหน้ายาวนะครับเขาบอกเลยว่าไตรมาสนี้นะครับปลายปีเนี่ยตั้งแต่เดือนที่เป็นเดือนสิงหาไปนะครับ หน่วยงานนะครับเริ่มปรับนะครับเอารถหน่วยงานที่เป็นตัวหน้ายาวเข้ามาใช้แล้วนะครับก็คือตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับหน้ายาวเนี่ยก็คือเปลี่ยนสัญญามาเรียกว่าเยอะนะครับใครที่หารถตู้ไปวิ่งงานใช้งานอยู่นะครับมาหาเป้ได้เลยนะครับมาหาได้เลยนะครับรถตู้หน้ายาวเป้มีให้นะครับ1 2 3 4 5 6 7ประมาณ15คันนะครับ เฉพาะคันที่ยังไม่ติดจองนะครับ รถเดิมๆทุกคันครับมีสีบรอนซ์สีขาวนะครับมีเกียร์ออโต้เกียร์ manual ราคาเริ่มต้นที่ 899,000 นะครับและถ้าเป็นตัวหน้าสั้นแบบนี้ราคาเริ่มต้นที่ 600,000 กว่าบาทนะครับ 600,000 กว่าแถมซื้อสดนะครับบอกเลยว่ามีฟรี VAT ให้ด้วยนะครับฟรี VAT ให้นะใครหารถตู้อยู่นะครับบอกไปได้เลยนะครับ รถตู้มีทุกแบบนะครับหน้ายาวมีหน้าสั้นมีนะครับเกียร์ออโต้มีเกียร์กระปุกมีครบเลยนะครับถ้าตัวหน้าสั้นนะครับจะเป็นตัวเครื่อง 3.0 นะครับเครื่อง 3.0 นะครับตัวนี้จะได้เป็นตัวดีเซลนะครับตัวดีเซลนะและบอกเลยว่าเครื่องเดิมสภาพเดิมแบบนี้ครับ รถตู้ สภาพเดิมๆพร้อมใช้นะครับ รถทุกคันสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมรถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับเอาง่ายๆครับมี warranty ให้นะครับแล้วก็ตอนนี้จัดโปรแคมเปญให้นะครับแถมนะครับมีการตรวจสภาพรถให้จาก Inspected นะนี่จากชิคนี่ครับ มาตรวจให้ทุกคันครับ ตรวจโครงสร้างภายนอกภายในระบบไฟนะครับเครื่องเกียร์ทุกอย่างตรวจเช็คให้หมดเลยนะครับแล้วก็รับประกันให้ด้วยนะมูลค่าเป็นแสนนะครับซื้อรถราคาเป็นแสนเป็นก็แสนเป็นแสนเหมือนกันคุ้มมากๆครับคลิปนี้สนใจอยากได้รถไว้ใช้สักคันนะครับโทรหาเป้เบอร์นะครับ094 789 4848ครับรถตู้นะครับสภาพเดิมๆสวยฟรีดาวได้บางคันเนี่ยฟรีดาวได้เลยถ้าเป็นหน้าสั้นฟรีดาวได้นะถ้าเป็นหน้ายาวสัก200,000หรือ100,000นะครับดาวนะ ถ้าที่มีตอนนี้นะ ดาว100,000นะครับดาว100,000ออกรถได้เลยรับรถได้เลยภายใน30นาทีนะครับอยู่ทางไกลสามารถซื้อได้ไหมซื้อได้ครับอนุมัติด่วนได้เลยภายใน30นาทีรู้ผลครับและมีบริการนะครับรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านฟรีนะครับมาวันนี้เดี๋ยวมาดูกันตั้งแต่คันแรกครับตัวหน้ายาวสีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับเรียกว่าเดิมโรงงานเลยภายนอกเดิมๆนะครับทะเบียนสวยนะครับทะเบียน4756ถ้าสลับเลขนะเอา7มาไว้หลังนะครับหลัง6นะจะเป็น4567โคตรสวยนะครับทะเบียนสวยมากนะครับทะเบียนเรียงนะ หลังคาสูงหน้ายาวนะครับด้านใน ทุกคันตรงนี้ครับเป้ติดเบาะเป็นเบาะหนังมาให้หมดติดกล้องติดจอติดเซ็นเซอร์มาให้ครบหมดเลยนะครับ เรียกว่าครบเครื่องแบบนี้นะดูครับสภาพเดิมๆครับติดม่านมาให้แล้วนะครับก็ประมาณ100,000อ่ะติดไปให้แล้วนะครับชุดแต่งพวกนี้นะก็ลูกค้าเอาไปใช้งานไม่ต้องเรียกว่าไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับใช้งานได้เลย และบอกเลยว่ามหาเป้นะครับนี่อยู่สุวินทวงศ์46ครับใหญ่ๆโตๆแบบนี้สาขานี้ครับ เราเพิ่งเปิดมาได้ประมาณ20กว่าวันนะครับสาขาเป็นสาขาที่3นะครับสาขาใหม่นะครับตรงนี้สาขาใหม่นะ สาขา2สาขา1อยู่ตรงเสรีไทย68ครับต่อไปตรงนี้จะเป็นสาขา1แล้วนะครับใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับติดท็อป1ใน3ของประเทศไทยในเรื่องของคุณภาพรถนะครับ แล้วก็รถที่หลากหลายที่เยอะนะมาหาเราที่นี่ครับครบจบเลยนะ คันนี้เป็นตัวรถสีขาวนะครับตัวรถสีขาวสภาพเดิมแม็กนะครับแต่งมาให้เรียบร้อยจัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับโคตรสวยสีขาวคนนี้เป้ชอบในเรื่องของแม็กนะจัดมาให้แล้วสวยมากทะเบียน8943ครับกระจกไฟฟ้าไฟหน้า multi-reflector สวยๆงามๆนะครับ ตัวแม็กนะนี่เลยนะครับแม็กอลลอยแท้นะครับยางใหม่นะครับของโยโกด้วย ยางใหม่โยโก และอีกอย่างหนึ่งคันนี้ได้ประตูไฟฟ้านะครับ รถนี้ได้ประตูไฟฟ้านะประตูไฟฟ้าล็อกออโต้อะโคตรคุ้มนะครับนี่มันจะเขียนไว้อย่างนี้ครับ เขียนไว้อย่างนี้เขียนว่าประตูสไลด์ไฟฟ้านี่ อันนี้ล็อกแล้วมันเปิดไม่ได้นะครับ สีสันผิวพรรณรถเดิมครับรถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำนะครับ ด้านท้ายนะครับติดกล้องมาให้ครบเลยเห็นไหมมีกล้อง2ตัวตรงหูจับเปิดฝาท้ายนะครับกล้องมีให้ครบนะ ถ้าสนใจนะครับคันนี้ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับที่เบอร์094ครับ789 4848ครับ รถมีทวี50ก็เรียกว่าวิ่งงานรับงานได้นะครับคันนี้ราคาอยู่แค่1,100,000ถ้าคันนี้ดาวแสนเดียวนะครับประวัติดีเครดิตดาวแสนเดียวครบจบเลยนะครับ ไม่150,000ผ่อนอยู่ประมาณ20,000ดาวแสนหนึ่งนะครับออกรถได้เลยนะสำหรับหน้ายาวคันนี้ครับ มาคันที่2นะครับได้คุ้มกว่าในเรื่องของแม็กนะครับและสีก็หลายคนอาจจะชอบสีขาวนะครับถ้าใครขยันดูแลรถหน่อยนะครับ คันสีขาวจะเหมาะนะ เนี่ยก็บอกเลยนะว่ามันจะสีมันโดดเด่นนะครับ สีมันโดดเด่นหน่อยนะครับแต่ต้องขยันล้างสปาขัดสีนะคันนี้ผมบอกก่อนนะก็เป้บอกเลยว่ารถทุกคันนะเป้ตรวจสภาพรถให้พร้อมนะครับก็ไม่ต้องห่วงเรื่องรถครับห่วงเรื่องเครดิตลูกค้าอย่างเดียวนะว่าผ่านไม่ผ่านแค่นั้นเองนะครับ มีโปรแคมเปญให้ทุกคนทุกท่านเลยนะครับก่อนหมดโปรนี้สิ้นเดือนนะอีกแค่10กว่าวันนะครับรีบทักมาโทรมาเลยนะ คันนี้1,100,000เท่ากันครับ แต่ได้แม็กนะแม็กเป็นแม็กแท้นะครับยางโยโกนะครับ ยางใหม่นะ ปี20นะรถปี20นะครับหรือปี63เนาะ เครื่อง 2.8 เกียร์ออโต้ครับ นี่ยางใหม่ๆครับสภาพกิฟปี23ยางเปลี่ยนให้แล้วครบดอกเพิ่งเหมือนว่าเพิ่งจะเปลี่ยนไปเลยอ่ะโคตรคุ้มนะครับของเหลวเป็นพร้อมคือเพราะพวกนี้มันเป็นรถหน่วยงานนะครับข้อดีเลยนะรถหน่วยงานนะครับเข้าศูนย์ตลอดเช็คแล้วตลอดถึงระยะเปลี่ยนกรองเปลี่ยนถึงระยะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนนะครับอะไรเสียเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ทำให้รถมันทนมันใช้งานนะครับมันใช้ได้นานวิ่งได้เป็นล้านกิโลนะอ่ะคันนี้เบาะหนังนะครับเบาะหนังนะ สภาพเดิมกล้องหน้าติดมาครบนะอ่ะคันนี้ราคา1,100,000ดาว 100,000 ครับสนใจโทรมาเลย คันที่3เป็นหน้ายาวเหมือนกันทะเบียน544ครับทะเบียนสวยแบบนี้เลยนะทะเบียนสวยครับ คันนี้ เพิ่งจะตรวจรถไปนะครับตรวจจาก Inspection เนาะก็เป็นบริษัทนอกมาตรวจให้นะครับคันนี้ได้ปี19นะครับราคาถูกลงมาเนาะก็ ราคาอยู่ที่1,120,000 บาทนะครับเอาเพิ่มอีก 20,000 ขอไป คันนู้น1,100,000ถ้วนคันนี้1,120,000ได้เบาะหนังสีเทานะครับ ดูสภาพรถนะว่าสวยแค่ไหนครับถ้าสวยพิมพ์สวยถ้าพิมพ์ชอบถ้าชอบบอกว่าชอบครับกดเม้นต์ได้เลยนะครับหรือถ้าอยากจะได้รถปรึกษาอาเป้เลยครับกดติดตามไว้แล้วทักหาตัวอาเป้ได้เลยนะครับ สภาพเดิมสวยไฟหน้ามันติกระจังหน้าโครเมียม2ชั้นเรียกว่าหน้าทรานส์ฟอร์เมอร์เลยโคตรสวยไฟตัดหมอกก็มีให้ครบพร้อมครับ ปี19นะ ไมล์ 150,000เบาะหนังนะครับคุ้มๆครับคันนี้สนใจติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับอยู่ที่สุวินทวงศ์46ครับเปิดทุกวันทำการไม่มีวันหยุดนะครับนัดมาได้เลยอยากมาดูรถมาลอง test ได้ลองขับได้มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า10ที่ธนชาติเกียรตินาคินกรุงศรีนะครับ เราบอกเลยว่าดันทุกเคส ได้รถใช้แน่นอนและที่สำคัญ นะครับ มีทั้งซื้อสด ทั้งจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยมีเล่มทุกคันนะครับรถเราไม่มีติดภาระไฟแนนซ์ใดทั้งสิ้นโปร่งใสทุกคันครับมาคันที่4นะครับจะเป็นตัวหน้ายาวเหมือนกันนะครับทะเบียน4643ครับตัวนี้นะครับได้เกียร์ก็เกียร์ออโต้นะครับ1,100,000ดาว 100,000นะครับดาว 100,000จบนะ ปี20คันนี้ข้อดีนะ ไมล์ 37,000นะครับถ้าไมล์น้อยก็ราคาอยู่ที่ 1,179,000นะ เพิ่มอีกประมาณ 79,000 บาทได้ปี20ปีใหม่1ปีและไมล์น้อยน้อยนะครับเรียกว่า3เท่าเลยนะครับ4 32 46 4เท่านะครับ4เท่าของทั้ง3คันที่ผ่านมานะครับถ้าซื้อคันนี้ก่อนเลยนะครับถ้าเลือกได้เพิ่ม 80,000 ได้ไมล์น้อยกว่าอีกตั้ง 80,000 กว่าโลนะครับคันนี้นะคุ้ม นะครับไมล์น้อยวิ่งน้อยเดิมๆยางโยโกใหม่ๆกระจกมองข้างสีสันผิวพรรณสภาพเดิมกล้องหน้ามีครบเบาะหนังสีเทาๆเข้มๆครับ มาใครสนใจนะครับกระบะดีขออภัยรถตู้ดีเซลนะครับ เอาใช้งานวิ่งงานคุ้มแน่นอนนะก่อนปีใหม่นะครับควรซื้อรถก่อนปีใหม่สัก 2-3 เดือนถึง4 เดือนนะครับเพื่อให้ได้รถที่นะครับราคาไม่ขึ้นเกินไปนะครับเพราะปลายปีราคาจะขึ้นดังนั้นครับซื้อก่อนขึ้นนะครับ ถ้ารู้คาดการณ์แบบนี้แล้วรีบทักหาโทรหาเป้นะครับบอกเลยเหมือนกราฟหุ้นเลยนะครับซื้อหุ้นต้องซื้อตอนที่ลดราคายังไม่ขึ้นนะครับ เอาง่ายๆตอนแรกสินค้ายังไม่ขึ้นราคาซื้อก่อนนะครับ ซื้อก่อนมันจะคุ้มกว่า จะได้ผ่อนเบากว่านะครับ อ่ะคันนี้เบาะหนังเหมือนกันกล้องหน้ามีพร้อม เซ็นเซอร์ถอยมีให้นะครับประกันเครื่องเกียร์มีไหมมีนะครับเป้กระแถมให้ได้เหมือนกันใครชอบจัดเลยนะครับจัดได้เลยสต๊อกแน่นๆครับนี่มาต่อไปครับนี่หน้ายาวเหมือนกันครับทะเบียน7592คันนี้1,200,000 บาทครับ ได้ปี22ไมล์ 80,000 โลนะครับไมล์ 80,000 ปี22แล้วบอกเลยว่าไมล์แค่ 80,000 นะน้อยมากแล้วดูสีสันผิวพรรณรถครับสวยงามครับ ไฟหน้าใหม่กริบรถโคตรสวยไมล์น้อยด้วยนะครับมาเดี๋ยวให้ดูด้านหลังบ้างนะครับเห็นแต่ข้างหน้าใช่ไหมเดี๋ยวให้เห็นข้างหลังนะครับ อยากดูรถลอง add ไลน์มาเดี๋ยวส่งข้อมูลให้ดูนะครับกระจกเดิมๆสภาพเดิมครับม่านติดมาให้ครบเรียบร้อยนะครับ กล้องเนี่ยถามว่ามีไหมมันมีบางคันนะครับถ้าคันไหนไม่มีเดี๋ยวแถมให้ติดให้นะครับสภาพรถเนี่ยเดิมแน่นอนสีนะครับ เคลียร์ไหมสีเนี่ยบอกเลยว่าสีเนี้ยแลกเกอร์เดิมโรงงานครับสีเดิมสภาพเดิมนะครับบางคันมีเซ็นเซอร์บางคันมีกล้องแต่อยากได้อะไรเพิ่มบอกไปได้เดี๋ยวเป้จัดการให้แถมให้นะครับ รถรับประกันเลยว่าสวยแน่นอนนะครับในคลิปเป็นยังไงนะครับรถจริงเป็นอย่างนั้นนะครับ สวยตรงปกแน่นอนนะครับคันต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวเรียกว่าหลังคาเตี้ยนะครับตัวหลังคาเตี้ยหน้าสั้นแล้วนะครับจัดทรงลงล้อให้สวยเลยนะครับเกียร์จะเป็นเกียร์กระปุกนะครับ5 speed นะดีเซลนะครับอัตราแรง torque ดีอยู่แล้วนะครับเอาไว้แบบบรรทุกคนเนาะบรรทุกคนได้นะครับรถจะเป็น9ที่นั่ง11ที่นั่งนะครับสำหรับคันนี้นะครับได้เรื่องของแม็กนะครับแม็กแท้ยางใหม่ ฟิล์มรอบคันติดมาครบม่านติดมาพร้อมกล้องถอยมีให้ครบครับคันนี้ราคาเท่าไหร่อยู่มาฟังกัน2คันนี้นะ1 2นะครับมาฟังราคากันนะครับ ออกใหม่จะ1.2 ล้าน 1.3 ล้านนะครับวันนี้มาเอาไปครับรถเนี่ยจะเป็นรถปี18นะครับปี18นะปี18ปี19นะครับ ไมล์ 80,000 กับไมล์ 180,000นะครับราคานะครับอยู่ที่ประมาณ 799,000 บาทครับผ่อนอยู่ประมาณหมื่นนิดๆอ่ะ สนใจโทรเลยหมื่นกว่าบาทนะนี่ยังว่างครับยังว่างเนี่ยครับยังว่าง 799,000 ปี18 779,000นะครับได้ปี18เหมือนกัน สีบอลสวยๆครับ จัดได้เลยนะจัดได้เลยนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีพวกที่เป็นตัวหน้ายาวนะครับทะเบียน5233มาดูกันราคาเท่าไหร่นะครับ มาดูกันราคาเท่าไหร่ม่านครบจอกล้องถอยมีครบมีพร้อมเลยนะครับ คันนี้ ได้เกียร์กระปุกนะ 990,000 นะครับปี19ไมล์ 180,000ครับ คันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับเกียร์กระปุกนะ6 speed สวยๆเลยนะครับ 2.8 นะคันนี้ 2.8 นะครับ สภาพเดิมสวยยางโยโก ไฟหน้า multi-reflector กระจังหน้าโครเมียมนะครับ สภาพเดิมรถสวยครับ สนใจนะครับ รถคันนี้เป็นเกียร์กระปุกราคาถูกโทรหาเป้เลยนะครับอ่ะ มาต่อกันนะครับคันนี้เราปล่อยแล้วนะครับไมล์น้อยนะลูกค้าได้ไมล์น้อยไปนะคันนี้สวยครับ สวยๆเลยนะครับ นี่เป็นไงสวยมากนะครับ สีเดิมสภาพเดิมครับคันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะ แต่ว่าได้ไมล์น้อยนะครับ ข้อดีคือไมล์น้อยนะครับ แล้วก็ปีใหม่ด้วยปี 19 ดอกเบี้ยจะถูกกว่า ถ้าปี 18เนี่ยไมล์170,000นะครับไมล์170,000ปี 18นะครับ779,000นี่ยังว่าง อันนี้รอลูกค้ารอรับรถแล้วนะครับ อันนี้ยังว่างอยู่นะครับ มาอีกคันนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ789,000ได้ปี 17 ไมล์170,000เบาะหนังนะอ่ะคันนี้ยังว่างครับ หน้าสั้นมีนะครับ หน้ายาวมีเกียร์ออโต้มีนะครับ แล้วเป้ก็จะมีเวนจูรี่2คันนะนี่ครับ789,000ปี 18 ครับ ถูกสุดอยู่ที่ 659,000นะ เป้มีให้นะครับรถตู้หลังคาแบบนี้หน้าสั้นแบบนี้แหละ760,000เอ้ย659,000นะครับ แล้วก็เวนจูรี่เป้มี 2 คันสีขาวกับสีดำนะครับ ประตูไฟฟ้า 2 ฝั่งเบาะเป็นเบาะหนัง VIP สวยๆนะครับ เกียร์ออโต้ด้วย แล้วที่สำคัญมันเป็นตัวดีเซลนะครับ สเกิร์ตรอบคันชุดแต่งครบๆนะครับ สีขาวปี 17 สีดำปี 18 นะครับ ตัวนี้มันจะมี 2 รุ่นนะครับ มันจะมีตัว G กับตัว V เนาะ แต่ตัวนี้ได้เป็นเครื่อง 3.0 ตัว V นะครับ ปี 17 799,000 บาทครับ 799,000 นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับ 879,000 แต่เป็นปี 18 ครับ ไมล์150,000อ่ะ สนใจยังไงคันไหนบอกกันได้ โทรหาเป้เลยนะครับ มีโปรให้ทุกคันนะครับ ลูกค้า ถ้าแบบพวกนี้มันก็ฟรีดาวน์ได้นะครับ อยู่ที่เครดิตลูกค้านะถ้าสกอร์ A ก็จัดได้เต็มนะครับ สนใจรถตู้คันไหนยังไง โทรหาเป้เลยนะครับ รถสวยพร้อมใช้แบบนี้ครับ เป้จัดให้คุ้มๆครับ ต่อที่เบอร์ 0947894848 นะครับ วันนี้เป้ฝากไว้ด้วยสำหรับนะครับสำหรับรถตู้นะ ที่เห็นตรงนี้นะครับ บอกเลยว่ารถทุกคันนะครับ ซื้อได้ชัวร์มีมาตรฐานรับรองนะครับ วันนี้เป้ขอตัวนะลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมทักมาโทรมานะครับ ออกได้ทุกจังหวัดนะครับทั่วไทยนะครับ วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านทุกจังหวัดเลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ